สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ บี เอฟ ASEAN Corner เจาะลึกทุกมุมมองตลาดอาเซียนกับดิฉันวรารัตน์วีระคงสุวรรณค่ะ เทปนี้ก็เป็นเทปส่งท้ายปี สองพันสิบแปด แล้วนะคะ เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับประเด็นก็คือแนวโน้มเศรษฐกิจในปี สองพันสิบเก้า ของประเทศฟิลิปปินส์และก็สิงคโปร์นะคะ ซึ่งวันนี้เรามีผู้เชี่ยวชาญมาร่วมพูดคุยกับเรา นั่นก็คือคุณนก เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับเธอกันดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะคุณนก
สวัสดีค่ะ
คุณนกคะ ถ้าจะให้มองแนวโน้มค่ะในปี สองพันสิบเก้า ของประเทศฟิลิปปินส์เอง แล้วก็ในส่วนของสิงคโปร์ด้วย การเติบโตของเศรษฐกิจของทั้งสองประเทศนี้มันมีปัจจัยอะไรที่จะสนับสนุนบ้างไหมอะคะ
ค่ะ ถ้าจะมองถึงความเชื่อมโยงของทั้งสองประเทศนี้นะคะ ก็ต้องบอกว่าในปีหน้าเนี่ยเขาอาจจะต้องเติบโตด้วยตัวของเขาเอง ในขณะที่ปัจจัยภายนอกประเทศอะค่ะ
อืม
ยังคงเป็นสิ่งที่จะต้องจับตามองอยู่
ค่ะเรามาดูที่ฟิลิปปินส์ก่อนดีกว่า
ค่ะ
การเติบโตด้วยตัวของเขาเอง ปัจจัยที่จะสนับสนุนปัจจัยภายในเนี่ยนะคะ มันมีปัจจัยอะไรที่เป็นปัจจัยเด่นชัดที่จะทำให้การเติบโตของเขาเนี่ย เอ่อ มันไปได้ในปี สองพันสิบเก้า อะค่ะ
ค่ะสำหรับฟิลิปปินส์เองเนี่ยค่ะต้องบอกว่าเศรษฐกิจในปีหน้าเนี่ยน่าจะมีโมเมนตัมในการเติบโตที่ต่อเนื่องนะคะ
ค่ะ
หลักๆเลยก็คือว่าภาคการลงทุนซึ่งน่าจะเติบโตจากการใช้จ่ายของภาครัฐจากโครงการ Build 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 เพื่อพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยน่าจะมีการเบิกจ่ายงบประมาณที่ต่อเนื่องนะคะ
ค่ะ อืม
อีกตัวหนึ่งก็คือภาค consumption ซึ่ง
ค่ะ
เป็นภาคหลักของเขาอะค่ะน่าจะได้รับแรงกดดันจากอัตราเงินเฟ้อที่ลดลงทำให้ consumption ของเขาเนี่ยก็มีการเติบโตที่ต่อเนื่องค่ะ
ฟังอย่างนี้แล้ว sector ที่จะได้ผลดีก็น่าจะเป็นเรื่องของอุปโภคบริโภคแล้วก็การใช้จ่ายด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ ตรงนี้เนี่ยก็คือแบ่งเป็นสองส่วนนะคะ
ค่ะ
จากการลงทุนของภาครัฐเนี่ย sector ที่น่าจะได้ผลดีเนี่ยก็คือว่าเป็น sector ของทางภาคการก่อสร้างค่ะ
อืม
ส่วนเรื่อง consumption ก็น่าจะเป็น sector ที่เกี่ยวกับ consumer เพราะว่าแรงกดดันทางด้านเงินเฟ้อที่ลดลงเนี่ยจะทำให้ความสามารถในการจับจ่ายใช้สอยของประชาชนเนี่ยมากขึ้นค่ะนอกจากนี้ภาคบริการที่น่าจะมีพัฒนาการที่ดีขึ้นโดยเฉพาะการท่องเที่ยวนะคะแล้วก็การส่งออกที่น่าจะฟื้นตัวจากในปีนี้ค่ะก็น่าจะทำให้ดุลบัญชีเดินสะพัดของฟิลิปปินส์เนี่ยดีขึ้นกระทั่งทำให้ค่าเงินเปโซเนี่ยมีเสถียรภาพที่มากขึ้นค่ะ
ค่ะ ค่ะฟังแล้วมีปัจจัยสนับสนุนที่เยอะเลยทีเดียวที่จะส่งผลให้ฟิลิปปินส์เขามีการเติบโตในปี สองพันสิบเก้า นะคะ และปัจจัยเสี่ยงอะไรที่นักลงทุนเขาต้องติดตามในปีหน้าบ้างอะคะ
อัตราดอกเบี้ยขาขึ้นเนี่ยอาจจะเป็นประเด็นที่จะฉุดรั้งเศรษฐกิจของฟิลิปปินส์เนื่องจากว่าทางภาคธุรกิจเนี่ยจะมีต้นทุนทางภาคการเงินที่เพิ่มมากขึ้นแต่ว่าในความเสี่ยงนี้ก็ยังมีข้อดีต่อ sector ธนาคารนะคะเพราะว่าอัตราดอกเบี้ยที่เพิ่มสูงขึ้นเนี่ยจะทำให้รายได้สุทธิส่วนต่างดอกเบี้ยของธนาคารเนี่ยเพิ่มขึ้นค่ะ
ค่ะ
ขณะที่ความเสี่ยงอื่นๆเนี่ยอาจจะต้องจับตาดุลบัญชีเดินสะพัดของฟิลิปปินส์นิดนึง เนื่องจากว่าถ้าการส่งออกเนี่ยไม่เป็นไปตามที่คาด ก็อาจจะทำให้การขาดดุลบัญชีเดินสะพัดของฟิลิปปินส์เนี่ยกว้างขึ้น
อืมค่ะ
ซึ่งอาจจะส่งผลกระทบต่อค่าเงินเปโซฟิลิปปินส์ได้
ค่ะ
ค่ะ อีกส่วนหนึ่งก็คือหนี้ภาครัฐ ถ้ามีการเบิกจ่ายงบประมาณที่เพิ่มในขณะที่ยังมีความเสี่ยงในการจัดเก็บภาษีที่ไม่ได้ตรงตามเป้า ก็อาจจะทำให้เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้เศรษฐกิจฟิลิปปินส์เนี่ยไม่เติบโตเท่าที่ควรค่ะ
อืม ฟังดูแล้วฟิลิปปินส์ก็เห็นแนวโน้มการเติบโตที่ชัดเจนอยู่เหมือนกันนะคะมีปัจจัยที่สนับสนุนแต่ก็มีปัจจัยที่ต้องติดตามในเรื่องของดอกเบี้ยเรื่องของอะไรอย่างเงี้ยนะคะในส่วนของสิงคโปร์เองล่ะคะแนวโน้มการเติบโตเขาจะเหมือนฟิลิปปินส์ไหมคะจะมีการขยายตัวอย่างต่อเนื่องหรือว่าจะชะลอลงคะ
สำหรับเศรษฐกิจของสิงคโปร์เนี่ยก็มีโมเมนตัมที่โตต่อ แต่ว่าอาจจะต้องชะลอลงเล็กน้อยนะคะเนื่องจากว่ามีประเด็นจากปัจจัยภายนอกมากระทบ
ค่ะ
โดยเฉพาะเรื่องประเด็นการกีดกันทางการค้าระหว่างสหรัฐอเมริกาแล้วก็จีน
อืม
ซึ่งตรงนี้เนี่ยอาจจะส่งผลให้ความเชื่อมั่นของภาคธุรกิจทั่วโลกเนี่ยลดลง ซึ่งมันจะสะท้อนไปยังเศรษฐกิจของโลกอะค่ะชะลอลงในปีหน้า และแน่นอนว่าสิงคโปร์เนี่ยซึ่งเป็นประเทศที่พึ่งพิงการส่งออกเป็นหลักเนี่ย
อืม
ก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะได้รับผลกระทบตรงนี้ค่ะ
ซึ่งสิงคโปร์เองเขาก็เป็นประเทศคู่ค้ากับทั้งสหรัฐและก็จีนด้วยใช่ไหมคะคุณนก
ใช่ค่ะ
และในส่วนของสิงคโปร์เองอย่างที่เกริ่นไว้ตั้งแต่แรกว่ามันมีปัจจัยที่ส่งผลในประเทศนะคะที่กระตุ้นให้เศรษฐกิจมีการเติบโตตรงนี้มันเป็นปัจจัยอะไรอะคะ
ค่ะสำหรับสิงคโปร์เองเนี่ยอุปสงค์ภายในประเทศของเขาเนี่ยยังค่อนข้างที่จะทรงตัว
ค่ะ
ค่ะแล้วก็อยากจะมีแรงหนุนอีกด้านหนึ่งก็คือว่าในปีหน้าเนี่ยอาจจะได้เห็นภาคการก่อสร้างของสิงคโปร์เนี่ยที่ฟื้นตัวขึ้นจากภาคอสังหาริมทรัพย์ที่เริ่มกลับเข้ามามีบทบาทต่อระบบเศรษฐกิจอะค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะ
และในส่วนอย่างนี้ฟังแล้วเหมือนว่า sector ของอสังหาริมทรัพย์น่าจะได้ผลดีหรือเปล่าคะ
ค่ะทั้งตัวอสังหาริมทรัพย์เองแล้วก็ทั้ง construction เองน่าจะได้รับอานิสงส์จากตรงนี้ค่ะรวมถึงภาคบริการด้าน Information และ Communication ที่เพิ่มขึ้นจากอุปสงค์ที่มีต่อเอ่อ ไอ ที และดิจิทัลภายในประเทศของสิงคโปร์เองเนื่องจากว่าเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่าประเทศสิงคโปร์เนี่ยกำลังจะเปลี่ยนผ่านไปสู่ยุค Digital Transformation ค่ะ
ค่ะเรียกได้ว่าดิจิทัลนี่น่าจะเป็นอีกหนึ่งบทบาทที่ช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจของสิงคโปร์ในปีหน้าได้เลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะ
ต้องขอบคุณคุณนกมากนะคะที่มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะนักลงทุนท่านไหนนะคะที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับอาเซียนนะคะก็สามารถเข้าไปดูบนเว็บไซต์ของเราได้นะคะก็วันนี้นะคะก็ถือเป็นเทปส่งท้ายนะคะสำหรับปี สองพันสิบแปด นะคะก้าวเข้าสู่ปี สองพันสิบเก้า ก็ขอสวัสดีปีใหม่กันไปด้วยเลยนะคะวันนี้รายการ บี เอฟ ASEAN Corner เจาะลึกทุกมุมมองตลาดอาเซียนหมดเวลาแล้วทีมงานและดิฉันต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ